สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ Samsung เอาอีกแล้วครับหลังจากที่เพิ่งวางขายตัวของ Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี ไป ตัวนั้นนี่คือทุกคนจัดว่าเป็นรุ่นสุดคุ้มประจำปีนี้นะครับ เพราะว่าทั้งเรื่องของชิปเซตหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ฟังก์ชัน ฟีเจอร์ ตัวกล้องเอ่ยมี Single Take ที่ได้จาก Galaxy S Series มาให้เล่นด้วยนะครับ แต่คราวนี้ครับ อีกรุ่นหนึ่งที่กำลังจะวางขายและคุ้มค่ากว่าเดิม นั่นคือ Samsung Galaxy M ห้าสิบสอง ห้า จี เครื่องนี้เลยครับ สเปคชนกันเดะ ฟังก์ชันฟีเจอร์ก็มาเหมือนกันเลย แต่ถูกกว่า ในมือผมตอนนี้คือ Samsung Galaxy M ห้าสิบสอง ห้า จี นะครับ เป็นรุ่นที่แฟนๆ Samsung รู้กันดีว่าถ้าพูดถึง Galaxy M เนี่ยก็คือรุ่นที่เน้นแบตเยอะแบตอึดใช้งานได้ยาวนานครับ แต่ว่าตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนอีกแล้วครับ ตอนนี้ Samsung ยกระดับตัว Galaxy M ขึ้นมาให้มีฟังก์ชันฟีเจอร์เนี่ยแทบจะชนกันคือเหมือนกับ Galaxy A Series เลยนะครับ อย่างแรกคือชุดเซ็นเซอร์กล้องครับ แล้วก็ฟีเจอร์ที่หลายคนชอบกันบน Samsung ก็คือ Single Take ถ่ายครั้งเดียวได้หลายช็อต ได้ทั้งวิดีโอและทั้งภาพนิ่ง ได้ทั้งแบบคลิปย้อนกลับหน้าหลังแบบบูมเมอแรงด้วยนะครับ โดยชุดกล้องหลัง สาม ตัวประกอบไปด้วยนะครับ เซ็นเซอร์หลักความละเอียดสูง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ มีกล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้าน และกล้อง macro นะครับ ห้า ล้านพิกเซล เปิดแอปกล้องขึ้นมาครับ ก็จะเห็นเลยครับว่ามีฟีเจอร์อย่าง Single Take ครับ ที่เราสามารถจะกดแชะเดียวนะครับ มันจะบันทึกประมาณ สิบ วินาที แล้วก็จะมี เอ ไอ มาช่วยในการจัดการนะครับ เลือกภาพเลือกช็อตที่สวยงามนะครับผม หรือว่าเลือกเอาช็อตวิดีโอ เอามาทำเป็นวิดีโอแบบบูมเมอแรงครับ หรือว่าเป็น slow motion นะครับ รวมถึงโหมด Fun นะครับ ที่ทาง Samsung เนี่ยไปจับมือกับ Snapchat นะครับ ดึงเอาฟิลเตอร์เจ๋งๆนะครับมาใช้งาน อันนี้ผมเหมือนกับแปลงร่างเป็น Doctor Strange เลยครับ อ่า นี่ไงนะ โอ้มีพลิ้วๆด้วย โอ้ แล้วตัวฟิลเตอร์เซตนี้ครับเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมตามแต่ช่วงที่มีการเปิดตัวฟิลเตอร์ใหม่ขึ้นมาครับ อันนี้เหมือนกับเป็นช่วงงาน แฟชั่นโชว์เลยสักอย่างหรือเปล่า เพราะทุกชุดนี่มันเป็นลักษณะ เหมือนกับเป็นฟิลเตอร์สีหมดเลย นี่เป็นชุดทหารเกาหลีใช่ไหมเนี่ย ในสมัยแบบโชซอนน่ะ ประมาณนี้เลยครับ นี่ จับหมวกได้ไหมอ่าเนี่ยประมาณนี้ นะครับฟิลเตอร์ก็เจ๋งๆ แล้วก็เนียนๆแบบนี้ครับ เป็นแบบ ทรี ดี สามมิติ ส่วนใครที่อยากใช้งานครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่โปรกว่านั้นครับ ก็สามารถนะครับกดเข้าไปที่โหมดโปรนะครับ ทั้งเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็การถ่ายวิดีโอนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัว Samsung เขาไม่ล็อกไม่กักเรื่องของการปรับตั้งค่า Shutter Speed แล้วนะ ในรุ่นของ Galaxy A Galaxy M ครับนี่ครับจากที่โหมดโปรครับเราสามารถจะปรับ ไอ เอส โอ ได้นะครับ Shutter Speed ก็ลากได้ถึง สิบ วิเลยทีเดียวนะครับ ใครชอบถ่ายภาพกลางคืนชอบตั้ง Shutter Speed ยาวๆเนี่ยก็สามารถใช้โหมดโปรได้นะครับ แล้วก็ยังมีโหมดโปรวิดีโอนะครับ สามารถปรับตั้งค่าในการถ่ายวิดีโอได้ มีโหมดกลางคืน Super Slow Mo แล้วก็ Hyper Lapse นะครับ เรียกว่า ฟังก์ชันฟีเจอร์กล้องเนี่ยจัดมาให้เต็มมากๆ ส่วนตัวกล้องหน้าเซลฟี่นะครับก็มาพร้อมกับความละเอียดสูงถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าก็สามารถใช้งานครับโหมด Single Take ได้นะครับ โหมด Fun กับ Snapchat ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ในโหมด Portrait นะครับสามารถจะเลือกปรับระยะเลนส์ได้ สอง ระดับนะครับก็คือจะเป็นระยะแบบ close up นะครับเห็นประมาณช่วงอกนะครับ แล้วก็มีเลนส์มุมกว้างครับที่ถ่ายได้กว้างขึ้น ถ้าเกิดว่าพลิกเป็นแนวนอนนี่ก็สามารถจะเก็บเพื่อนๆเข้ามาอยู่ในเฟรมเดียวกันได้นะครับในโหมด Portrait ซึ่งถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากจะปรับเปลี่ยนลูกเล่นของพื้นหลังนะครับ ก็สามารถทำได้ในแกลเลอรี่เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยครับปรับเป็น High Key ปรับโทนสี Color Point ครับหรือว่าใช้เป็นลักษณะของ spin วงๆนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของเอฟเฟกต์ซูมของตัว bokeh ด้านหลังก็ได้ อ่า นี่ไงนะโหมีพริ้วๆด้วย โอ้ นี่ครับ ฟิลเตอร์ก็เจ๋งๆ แล้วก็เนียนๆแบบนี้ครับ เป็นแบบ ทรี ดี สามมิติ
ขออนุญาตเติมน้ำแข็งนะคะ
ในฝั่งสเปคนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับความเร็วแรงลื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวชิปเซ็ตใช้เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับ ตัวเดียวกับ A ห้าสอง S เลยนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้งาน เปิดแอป เปิดเกม รวมถึงการปรับกราฟิกนะครับ อย่างเช่นใน พับ จี เนี่ย เลือกปรับกราฟิกได้ระดับ เอช ดี อาร์ Frame Rate Ultra แล้วก็เล่นเนี่ยคือลื่นปรื๊ดนะครับ สามารถบันทึกหน้าจอไปพร้อมกันได้ด้วย ยังลื่นอยู่ frame rate ไม่ตกนะครับ ไม่เจอการกระตุกเลย ส่วนตัวของ อาร์ โอ วี นะครับ อันนี้ก็ปรับกราฟิกได้สูงเช่นเดียวกัน แต่เหมือนกับว่าตัวเกมไม่เปิดให้รองรับนะครับ โหมดของ frame rate สูง เลยยังไม่สามารถเปิดได้ ทั้งที่สเปคมันก็ไหวอยู่แล้วสบายๆนะครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Ally has been defeated.
Enemy double kill. Ultimate. Double kill. Triple kill.
You're mine. Brace yourself. This is gonna hurt. You can run, but you can't hide.
ส่วนเรื่องของความลื่นนะครับ อันนี้ก็ต้องมาลองสัมผัสกันเลยครับกับตัวหน้าจอนะครับ เพราะว่าเป็นหน้าจอ Super AMOLED Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับผม แล้วก็มีอัตรา refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนของ One ยู ไอ และเวอร์ชัน Android นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง ครับ พร้อมกับ Android สิบเอ็ด เรื่องของความสามารถในการใช้นะครับ ตัวของ Edge Panel นะครับ เปิดขึ้นมาเปิดแอปล่าสุดนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของ Taskbar ในการเรียกแอปที่ใช้บ่อยเนี่ย ก็สามารถปรับตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถจะเซฟตัวของแอป pair ครับที่เราเปิดเป็น Multi Window ใช้งานบ่อยๆเนี่ย เปิดทิ้งไว้กดตรงกลาง แล้วก็เซฟเก็บมาไว้ในฝั่งของตัว Edge Panel ได้ เวลาจะเปิดใช้งานก็แค่ใส่นิ้วด้านข้างขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกแอป pair ปุ๊บ เปิดมาทีเดียวก็เปิด สอง แอปพร้อมกันได้เลย หรือถ้าเกิดว่าใครถนัดใช้งานแบบหลายหน้าต่าง แต่อยากให้มันแสดงผลเป็นหน้าต่างลอยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ฟีเจอร์มุมมอง Pop Up ได้นะครับ ก็แค่เปิดตรงนี้ เสร็จแล้วก็เลือกเป็นหน้าต่าง Pop Up ขึ้นมานะครับ สามารถทำการขยับขยายย่อไซส์ได้นะครับ แบบนี้ หรือว่าทำให้มันจางลงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ย่อขยายเป็นไอคอนเอาไว้นะครับ ถึงเวลาอยากจะดูก็แค่มาแตะ เปิดขึ้นมาเช็คดูได้นะครับ แบบนี้เป็นหน้าต่างลอย ส่วนใครที่เป็นสายโซเชียลนะครับ มีหลาย Account ในแอปเดียวกันนะครับ อย่างเช่นพวก ไลน์ ไอ จี Facebook นะครับ เราก็สามารถใช้ตัว Dual Messenger นะครับ ในการโคลนแอปออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ทำการล็อกอินคนละ ไอ ดี ไปเลยนะครับ ในแต่ละแอป ในแต่ละหน้าต่าง ช่วยลดความยุ่งยากซับซ้อนในการสลับ ไอ ดี ของแอปได้นะครับ หรือว่าบางแอปเนี่ยเครื่องหนึ่งลงได้แค่ ไอ ดี เดียว ก็สามารถใช้ตัวนี้ครับทำงานโคลนเป็น สอง ไอ ดี ได้บนเครื่องเดียว ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ Samsung Galaxy เอ็ม ห้าสิบสอง ห้า จี ชื่อลงท้ายว่า ห้า จี ก็ต้องรองรับการใช้งาน ห้า จี นะครับ มาพร้อมกับถาดซิมที่เป็น Hybrid Slot นะครับ สามารถใส่ได้ สอง ซิมนะครับ หรือจะเลือกเป็น หนึ่ง ซิม บวก หนึ่ง Micro เอส ดี เพิ่มเติมหน่วยความจำก็ได้นะครับ และการใช้งานร่วมกับ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้สามารถเกาะสัญญาณทั้ง Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้นะครับ ส่วนเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ ก็เห็นว่ามันมีความบางนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่นั้นความจุมากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ และก็ในการใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดใช้งานร่วมกับ ห้า จี นะครับ แบตเตอรี่อาจจะได้ประมาณเกือบเกือบสองวันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัว ห้า จี ก็ถือว่ากินแบตพอสมควรเหมือนกัน จากที่ test มาก็อยู่ได้ประมาณ วันที่สองเนี่ยถ้าเกิดวันไหนใช้เยอะหน่อย อาจจะเริ่มมีอาการแจ้งเตือนเป็นสีเหลืองๆประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับส่วนเรื่องของการชาร์จนะครับรุ่นนี้รองรับการชาร์จไวที่ สิบห้า วัตต์นะครับผ่าน ยู เอส บี Type C ด้านล่างนะครับขนาบข้างด้วยไมโครโฟนและก็ช่องลำโพงนะครับส่วนปุ่ม power ที่อยู่ด้านข้างฝั่งขวาของหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่ใช้งานร่วมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับในการปลดล็อกตัวเครื่อง ถัดขึ้นมาก็จะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะครับที่ด้านบนก็จะมีช่องไมโครโฟนตัวที่สองทำ noise cancellation ด้วยนะครับส่วนถาดซิมที่เป็น hybrid slot เนี่ยก็จะอยู่มุมซ้ายบนของจอภาพทางด้านข้างตัวเครื่องนะครับด้วยความที่สเปคของ Samsung Galaxy M ห้าสิบสอง ห้า จี นะครับมันแทบจะชนกันเลยนะครับกับ Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี เพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวขอเปรียบเทียบนะครับความแตกต่างของทั้งสองรุ่นก่อนเผื่อใครที่กำลังเล็งๆแล้วก็เลือกอยู่เนี่ยจะได้จิ้มถูกว่าจะหยิบตัวของ A ห้าสิบสอง S ห้า จี หรือว่าเป็น Galaxy M ห้าสิบสอง ห้า จี อย่างแรกคือเรื่องของราคานะครับสองรุ่นนี้ต่างกันอยู่ประมาณห้าร้อยบาทก็คือ Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี เนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับส่วน เอ็ม ห้าสิบสอง ห้า จี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งถ้าเกิดลองไล่เรียงกันดูนะครับฝั่งของ เอ็ม ห้าสิบสอง เนี่ยจะได้หน้าจอใหญ่ขึ้นเป็น หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ Super AMOLED เหมือนกัน Full เอช ดี Plus เหมือนกันแล้วก็ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันถัดมาก็จะเป็นเรื่องของขนาดตัวเครื่องนะครับกลายเป็นว่า เอ็ม ห้าสิบสอง เนี่ยมันจะบางแล้วก็เบากว่า A ห้าสิบสอง S ซะอย่างนั้นนะครับทั้งที่ตัวนี้แบตเตอรี่เยอะกว่าคือ ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ว่า เอ ห้าสิบสอง S ห้า จี เนี่ยอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่ว่าตัวกล้องหลังครับของ Samsung Galaxy M ห้าสิบสอง ห้า จี เนี่ยจะขาดกล้อง ห้า ล้านพิกเซลที่เป็น Depth Sensor อันนี้จะมีเฉพาะในตัวของ เอ ห้าสิบสอง S ห้า จี เท่านั้น อีกอย่างนึงคือเรื่องของการทนน้ำทนฝุ่นนะครับ เอ็ม ห้าสิบสอง ไม่ได้ผ่านมาตรฐาน ไอ พี Rating นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการโดนน้ำโดนฝนโดนเหงื่อกันบ้างนะครับแต่ว่าตัวของ เอ ห้าสิบสอง S ห้า จี นะครับมาพร้อมกับ ไอ พี Rating หกสิบเจ็ด ครับทนฝุ่นทนน้ำได้สบายๆอันนี้ก็เป็นความแตกต่างระหว่างทั้งสองรุ่นนี้นะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์สเปคนะครับการใช้งานเล่นเกมกล้องอันนี้คือแทบจะไม่ต่างกันเลยครับเพราะฉะนั้นก็ยังไงลองเช็คสเปคดีๆนะครับแล้วก็ลองเลือกดูว่าคุณจะจัดตัวของ เอ ห้าสิบสอง S ห้า จี หรือว่าเน้นคุ้มจอใหญ่กว่าเครื่องบางเบากว่าอย่าง เอ็ม ห้าสิบสอง ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนนะครับเกี่ยวกับ Samsung Galaxy M ห้าสิบสอง ห้า จี แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะครับมาพูดคุยมาสอบถามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวมาช่วยตอบให้วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง droidsans ด้วยละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ